ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ครับก็หลังจากที่ไปตัดเมลอนนะครับที่ปลูกได้อายุแล้วตอนนี้ก็คืออายุที่ประมาณ47วันหลังผสมดอกนะครับ ตอนนี้ก็ไปตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้เพิ่งตัดสดเนาะเพิ่งตัดสดเลยนะครับขั้วยังใหม่อยู่เลยนะครับอันนี้ก็เป็น พันธุ์กรีนแมนนะครับเนื้อเขียวนะครับแล้วก็ลายสวยนะครับพันธุ์พวกนี้นะครับ ก็เรทน้ำหนักของพันธุ์นี้นะเป็นพันธุ์ขนาดกลางนะครับพันธุ์กรีนแมนเมล็ดพันธุ์จากญี่ปุ่น ขนาดกลางนะครับลายจะสวยอย่างนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะปลูกให้ลายสวยๆก็จะเป็นพันธุ์นี้นะครับแต่ว่าน้ำหนัก ของพันธุ์ขนาดกลางเนี่ยจะอยู่ที่ 1.4 ถึง 1.8 โลประมาณนี้
อันนี้ 1.8
อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ติดตลาดคนชอบนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเราตัดมาแล้วเนี่ย ตอนนี้มันจะยังมีติดกรอบนิดๆไม่ได้นุ่มเลยทีเดียวนอกจากว่าเราตัดแล้วเราเอาวางไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยวางไว้อย่างนี้นะ ประมาณ3วันมันจะเริ่มออก นุ่มนิดๆนะครับเมลอนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนุ่มนิดๆ 3-5 วันเนี่ยจะออก มีฉ่ำนิดหน่อยๆถ้า 7-10 วันเนี่ยก็สามารถใช้ช้อนตัก คล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่เราเพิ่งตัดมาเราก็จะเทสความหวานทดสอบความหวานดูว่าความหวานจะได้ประมาณเท่าไหร่โดยทั่วไปเวลาตัดชิมหรือตัดไปจำหน่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ 14% ขึ้นไปถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานโดยทั่วไปที่เมลอนเขาขายกัน ไม่ได้หวานโดดจนถึง 16 17 อย่างเงี้ยบางทีมันหวานเกิน
อืม
อยู่ประมาณ 14 15 16 อยู่ประมาณนี้
เรทนี้
นะครับ อยู่เรทนี้
โอเค
ก็ถือว่าไปตลาดได้ทุกตลาดเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างลูกนี้ ถ้าวางไว้ อีกสัก3วันความหวานจะขยับขึ้นอย่างน้อยอีกประมาณ 1% โดยที่
อืม
ผมเทสแล้วทดสอบมาหลายๆรอบที่ปลูกนะ
ค่ะ
อย่างตัดเสร็จอย่างเงี้ย วางไว้สัก3วัน ขึ้นอีกลอง test นะครับลอง test ดู
ค่ะ
นะครับนี่ก็จะรู้แล้วว่าถ้าอยากให้
ค่ะ
คนทานเนี่ย
ถ้าอยากหวานเข้ม
หวานขึ้นอีกก็ต้องวางไว้สักหน่อยนึงคือเรียกว่าถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกให้ลืม
ก็ทิ้งไว้ ลืมต้น
เถา ลืมต้นหน่อยยังไงครับก็เหมือนผลไม้ทั่วไปนะครับ อันนี้พี่แดงเป็นคนปลูกก็ ชิมเองทานเอง นะครับ
เอาแค่ร่องนี้
เราจะรู้ได้ไงว่าหวานเท่าไหร่ เราจะมีการใช้อะไรวัดไหม
ใช้เครื่องวัดความหวานนะครับก็จะใช้เครื่อง
วัดความหวานเนาะ
วัดความหวานนี่ครับเดี๋ยวเราก็จะส่องกล้องเอาแต่ว่า ถ้าชิมบ่อยๆเนี่ยจะรู้ด้วย เราชิมเรารู้เลยว่า ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ
โอ้อันนี้สีเขียว
เนื้อเขียวนะครับ ลูกประมาณนี้ 1.4 ถึง 1.8 โลเป็นขนาดมาตรฐานของสายพันธุ์นี้
ค่ะ
อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างนะ พันธุ์นี้กับพันธุ์นี้คนละสายพันธุ์กันอันนี้ญี่ปุ่นอันนี้ยุโรป
คนละสายพันธุ์
ความต่างเรื่องของขนาดสายพันธุ์ก็จะมีความต่างถ้าอยากปลูก
อ๋อ ต่างกัน
ลูก
กำลังทาน
ขนาดกำลังทานแล้ว น้ำหนักไม่มากเกิน2 โลเนี่ยก็ปลูกสายญี่ปุ่น
ค่ะ
สายกลุ่มลูกกลาง
อ๋อ
แต่ว่า ถ้ากลุ่มไหนที่ชอบลูกใหญ่ตลาด บางที คนชิมคนทานเนี่ย
ค่ะ
มีหลากหลาย บางคนชอบลูกใหญ่บางคนชอบลูกแค่นี้
อ่า
พอกินทานคนเดียวหมดอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ก็จะปลูกกลุ่มนี้แต่ว่าถ้าเป็นลูกใหญ่ก็
Okay, can I explain a little bit in English? You can see here the size is different because it's a different species. This one is a Japanese melon, and this one is a European. So that's why it's not the same size.
แล้วเราวัด
แต่ละที่
กับเครื่อง
วัดเครื่องแล้วก็ชิมด้วยรสชาติด้วยเอาชิ้นเล็กๆมา
ลองชิมก่อนนะอ้าว พยาน ชิมเลยครับ
นี่สิ
เอออ่ะ
เชิญค่ะ
อ่ะ อ่ะแต่
คุณรัตนาพรเชิญค่ะ
ไป
เชิญเลยค่ะ
ลองชิมดู
ขอเชิญแขกพิเศษพวกเราก่อนนะคะ
หั่ นอีกนิดนึง
ลองชิม อ้าวจิ้ม
จิ้มแล้วเดาความหวาน
เอาชิมหลายๆหลายๆคน
อืม
หั่นให้
หวานกรอบ
หั่นอีก
หวานแล้วกรอบ
เนี่ยผม
ชิมหลายๆคน
หวานกรอบค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่งตัดใหม่
หวาน
หวานกรอบมาก